ออกไปพุ่น
15 15
ห่างแน่
ประมาณ14 15 ปี
เอาไป 3 4
เราไปแต่ม .5
3 4 ปีนี้ตั้งแต่52
เริ่มเรียน35 17 ปี17 ปี
เฮา ออกไปม.5
แล้วเราออกม.5
ออกม.5 อีบ่พอเฮาม.5 ปลายภาค
เราไปอยู่ม.6 นี่
ไปสอบม.6 เฮาไปอยู่พุ่นล่ะ
เจ๊ยังดีเลยธุรกิจส่วนตัว
โอ้ยตอนนี้มาอยู่สวนยาง
เหรอ
สวนยางแล้ว
โอกาสสวนยางอ่ะ
มาอยู่สวนยาง
เหรอ
เข้าสู่โตก็ได้โตเริ่มก่อนเฮ้ยใส่ข้อ
ตามกันไป
เลย
โอ้ยไปเลยเน้นรับมรดก
<laughs>
ผู้สูท่านรวยก็ดีดอกเนี่ย
ว่า
โอ้ถ้ามีเวลาอยากพาไปหาพ่อลีเขาได้ไปเถอะ
ปุรีทั้งไหน
พ่อลี สาวเป็นเด็กน้อยคือเก่า
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่โพนทองเนี่ย
คนท้องไหน
นี่โพนทองเนี่ยร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ด
ปุรีไหนวะ
แต่รถรุ่นนี้เราประหยัดน้ำมันสุดยอดเลยเนี่ย
เราเช็คอันไฟเลี้ยวเรามีปัญหา
ไฟเลี้ยวมีปัญหา
เช็คดู
เหรอ
แรงมากเหรอไฟเลี้ยวขาด ไฟเลี้ยวบ่ติด
ระบบไฟฟ้าช็อตแล้ว พอเขาเคยใส่รุ่นนี้โดนอยู่ที่ว่ารุ่น จะประหยัดน้ำมันสุดยอดนะ
บ่รู้เหมือนกันว่าฟิวตัวใดขาด
เอาเบิ่งดู
ลองถอดเบิ่ง ทายหลายอาสากันได้โอ้ย
เราก็ถ่ายไปเรื่อย
เฮาเองบ่มีรายได้อยู่ช่วงนี้
ๆเดี๋ยวก็มีอีกดอกกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวเนาะ
สร้างตัวไหม
กำลังเฮ็ดหยัง
นี่แหละฟาร์มหมูนี่แหละ นี่ต้องเช็คหมูเอ้ยเช็คอันนี้ดูมั้ง ขาดบ่ขาด
คืออย่างนี้เด้ตัวนี้ขาด เพราะไฟมันบ่กระพริบ
โอ้แต่รีเลย์พวกชุดพวกนี้มันโอ้มันยุ่งยากเหมือนกันนะ แต่เป็นฟิวง่าย
ฟิวเปลี่ยน
ฟิวง่าย
เน็ตบ่มีว่ะ
คือกันแล้วพอกัน
ผมจะตัดเล็บ
นี่หน้าบ่เปลี่ยนดีว่ะ
นี่แหละ
จังได๋ก็จังไหนคือเก่า
เป็นเอกลักษณ์
ตอน อย่างเงี้ยเราดอดกันอยู่
เออนี่แหละ
เรียนอยู่
นั่นละนั่นละ
เอามาสอบตอนนี้ว่าหาปลายภาค
ไม่แม่นบอกว่าเฮาว่าเฮาโตจบนำกันอยู่นะ
บ่
บ่จบบ่
เห็นได้สังเกต
มีแต่บักแว่นน่ะจบ บักแว่นก็ตายได้หมู่
ฮะ
แว่นตายเดือน ตุลาปีที่แล้ว หัวใจวายตาย
โอ้ดีนะว่าหัวใจวายตายจนบกเอิกบงเอิกพอดีเนาะ
มัน อยู่ เนี่ยมันอยู่สมเด็จเนี่ย
แล้ว
เนี่ยมันมาอยู่โรงพยาบาลห้วยเพิงนี่
อืม
เนี่ยมันเฮ็ดงานอยู่โรงพยาบาลห้วยเพิง
ก็หมู่พวกเฮามาหลายเงินนะ จะจำหน้าได้ทุกคนนั่นแหละแต่ว่า ถ้าจะจำชื่อนี่ต้องไม่ เรียบเรียงอีกทีนะอาจารย์
นั่นแหละ
ต้องมาหลายรอบเป็นบ่
แต่ว่าซื้อนั่นซื้อนี่แต่ แต่เห็นหน้านี่รู้จักเบิด <laughs> จำได้เบิดแหละ
แต่ว่าเฮานี่จำได้ว่ามันยังแม่นบ่
อืม
จำได้แม่นเลยแหละ
กันว่าบักองอาจละคักพวกมันยังนี่
พอ
อืม
คิดหน้าตาออกเลยเห็นมา
ตัวไล่ช่วง
ฮะตัวลายแล้วบ่นโอ้
<laughs> นี้เราดอกโอ้หัวแถวไงตัวสูงก็มูไง
อ๋ออ๋ออ๋อ
จำได้มูเนี่ย
<laughs>
เป็นในหัวหน้าหมวด
โอ้
บ่แม่นหมู่เด้หัวหน้าหมวด
จำได้อยู่
มันน่าหมดเลย
แถวกลุ่ม
และมีครอบครัวเรียบร้อย
ยังโสดอยู่หาอีกคนเนี่ย
โอ้โห
โตได้ลูกจักคน
<laughs>
เขาได้สองแล้วเขาไปเลิกกันแล้ว
สองคน
วะคือฉลาดใช่วะ
อ้าวธรรมดาละทดลองงานเนี่ยก็
อืมโอ้โห
ซ้อมทดลองงานไง
ผู้ใต้บ่
ผู้ชายครู
อืม
โรบุรีแหละสิหาไม่สิหาสาวไม่ดีกว่า
เออ
หาเพื่ออีกคนเนี่ยนะ
หาคนแถวๆข้างกันนี่แหละน้ำกันนี่แหละไง
น่า
วะ
เดี๋ยวไปเอาคิมให้ปะ
เก็บขี่พวกนี้ขี่แหงเข้าเลยนะ
อืม
แบบนี้เขาเรา เลือกได้ประโยชน์หมดคนเหลือ
ได้ เยอะแยะแล้วรถแดงเยอะ
เขาเอาน้ำนี่เขาก็เอาแบบแข็งขี่มัน
พอเท่าที่แบบ แฮะเก็บเป็นแบบมัก EM
อ๋อ
เก็บแบบมัก EM เราเป็นปุ๋ยชีวภาพไปไง
อ๋อ
เป็นระบบนี่ไป
อะไรดีขาย
แล้วก็ที่ <laughs> ตรงนั้นแหละ ก็ต้องเป็น
อืม
by-product ไง by-product ต้องมีเงินน่ะเขาบ่มีเงินบ่ได้หรอก ลงทุน
มีว่าเฮ็ดแบบนี้แล้วเดี๋ยวสั่งกิโลไอ้ไปกระสอบไปเขาขาย
ธรรมดาจะตอบแล้ว15-20
เออ
บาทแล้วใช่ไหม
นั่นละ คือเขาสิซื้อกันเขาเอาหลายเด้เพราะเขา
เหรอเจ๊ใกล้ดิเนี่ย
สวนยางตอนนี้
ลอยไร
มีกรีดอยู่ประมาณ 7-8 ไร่
อ๋อก็สมัคร
อืม
ละกำลังสิซื้ออีก20
อยู่ได้แล้ว
ไร่
เหรอซื้ออยู่ไหน
ที่ลงยาง อยู่บ้านดงกระมิน
อย่างราคารถเท่าไหร่ดิ
ยางตอนนี้50 บาท
โอ้ก็อยู่ได้เห็นนะ
ก็พออยู่ได้จาก
อยู่ได้เลยแหละ
80 90 ลงมา50 บาท
อยู่ได้แหละแต่ก่อน 30 กว่าบาทก็ยังอยู่ได้
ช่วงนั้นขึ้นเป็นร้อย
ภาคใต้
แต่ว่า50 บาทนี่โอเคแล้วพอได้
โอ้อยู่สบาย
ก็คือเฮาให้คนเฮ็ดนี่แบ่ง40
สบายเลย
60เฮายังสบายสบายเดือนละ 8-9 พัน
อืม
เหมือนกับราชการแล้วถ้ามีอีก20
ยังสบาย
กว่าไรโอ้โห
นี่แหละก็
อาเจียนเราไปกินเท่านั้นเนี่ย
เฮากานี่ให้ได้ขั้นต่ำสุดเลยที่ไล่สุดเลยเฮาคิดว่าต้องเกือบ40
มีที่ร้ายอยู่เลย
ไร่
อืม
40 ไร่นี่สบายเฮาเงินเดือนเดือนละตีไปเลยทำกับราชการเดือนละ 20,000 30,000 ได้เลย
สบายฮะ
เขาก็สิขยายของเขาเรื่อยๆนะเพื่อน
สองโตก็ต้องค่อยๆไป
อืม
เขาก็ไปเรื่อยๆนี่ก็มันเลยได้ลูกแล้วลูกนะ ง่ายกว่าเพราะว่าตัวนี้ไปคลอดแล้วอีกเดียวคลอดละ
อืม อืมอืม
โอ้
ท่อง
นั่งท้องไงล่ะ เดี๋ยวมาอีกสัก ไปซื้อพวกหมูขุนมาเห็นแม่พันธุ์ก่อนถูกแรกเขายังมีทุนหลายไง
แม่นแม่น
เดี๋ยวสัก
ต้องค่อยๆขยายไปมึงเว้ย
หาแม่ สักหาแม่หงแม่
ข้างไหนเย็นว่าตัวมิทีปลูกยางบ่ข้างไหน
บ่มี
ใช่บอกว่าเวลาสาบอกว่าโตยปลูกยางว่าซั่น
บ่ยัง
อนาคตละมั้ง
อนาคต
เบิ่งไปก่อน
เฮ้ย ซีดี
เออเดี๋ยวเราจะเอา
เอามาให้เพิ่นก่อนเดี๋ยวลืม
ที่ดีงานมันขึ้นนี่บ่พี่เนี่ย
งานก่อนนั่นละ
ล่ะ อาสามักไปขายเขาเรื่อย
ไล่
ผมก็เห็นภาพขายเขาเรื่อยเลยโอ้ยตายเอายังบ่ตั้งตัวอะไรเลยช่วงนี้
เฮา
ก็เริ่มแล้ว
นี่เขาว่าจะลงไอ้นี่ลงปลานิ่นที่สูบบ่อล่างบ่อขึ้นมาอีกรอบนึง
อืม
ลงปลานิ่นเราน้ำนี่ไปปลานิ่นลอยอ่องลองเลยนะ
บ่อบ่ลอย
บอกกันมันค่อยๆลงอ่ะมันได้อยู่แต่ว่ากันมันไหลเนี่ย
บ่
ไอ้นั่นเนี่ย
มีปัญหาเลยเพราะว่าน้ำเขาเสียวน้ำคลองลงเต็มเลยไง
อ๋อใส่อ่างไง
อ่างไง
อืม
คิดว่าเอาแค่นี้
บ่ เขาจะลงเป็นแสนตัวหนึ่ง
ปลานิ่นน่ะเด้อเฮาสิบอกให้กับตัวอยากให้มันใหญ่ตัวใหญ่น้ำสดลงไปแล้วมันสิเน่าอยู่ล่าง โตใส่ขี้แห้งให้มัน
ก็นี่เลย
กันโตใต้น้ำเฮาสิบอกเลยว่ากันโตใต้น้ำก็ไปโอกาสน้ำเน่าหลายข้างล่างมันเหม็นแล้วปลานิ่นคือมาท้องมันสิดำสิเหม็น
อืม
บ่แต่
กันโตแยกนี่มันสิบ่ค่อยอันนั้นละ
คิดพื้นที่แล้วมันใหญ่ มันใหญ่
แต่ว่ากันใส่ปุ๊บแล้วโตใส่ EM ลาดใส่ในกับไอ้นั่นขี้หมูแล้วก็ว่ากันมา
เขามีที่ปรึกษาแล้วแฟนอาสา สูตร2สูตร3นี่แล้วมีไอ้
แม่นบ่
เนี่ย
ยิ่งก็เยี่ยมอีก
แม่นบ่
แจ๋วแล้วล่ะ
ชีวภาพสูตร1สูตร2สูตร3เนี่ย
นั่นแหละเขายังไม่ได้เบลเลยเนี่ยไม่ได้ล่าได้ซื้อเบลเลยผมมีเวลาจังเนี่ย
อืมเวลาจะเฮ็ด
เขาก็มีที่ปรึกษาเลยเนี่ยเอาหัวเชื่อ
นี่แหละ
หัวเชื่อ
แต่เห็นแฟนอาสาว่าต้องรวบรวมรายชื่อพวกเกษตรกรเนี่ยไปสัก50
น่ะ อืม
30 40พวกนี้ ไปร่วมพวกขอเขา
ให้
ต่อพัฒนาที่ดิน
เขาอยู่ใส่
ก็อยู่ศูนย์แยกตลาดมันบ่อาสา มันบ่ ใกล้ๆแยกตลาดอ่ะใกล้ๆทางปากเขื่อนอ่ะ
เออมันอยู่ตรงไอ้นั่นเอออยู่แล้ว อืมก่อสร้างเขื่อน
ใกล้ๆเขา
อ๋อทางก่อนถึงเขาเขื่อนพัฒนาที่ดิน
พัฒนาที่ดิน เออตรงนั้นละ
อยู่พัฒนาที่ดิน
ขอข้อมูลขอหยังได้
แล้วมาคาราวุธมาบ่
บ่มา
บ่มาหรอกมันอยู่ไกล
เราติดงานอันนั้นอาหารหมาพุ่น <laughs> เฝ้าอยู่เว้น โรงงาน
คนนี้โสดเพื่อนละวาย ขาวมวนเลยไปปากช่องเขาพันเลยเดี๋ยวเขาไปโทรหา
เออ
ใคร
ผ่านไปจังแวะไปหา
เขาจะพานไปหาลูกชายอยู่
อืม
ผู้ใด
เดือนมิถุนายนแหละเดี๋ยวสิไปแวะ ธุรกิจยางพารามันก็ไปได้ช่วงนี้
มันไปได้แต่ว่าเขามันหน่อยไป7-8 ไร่นี่มันหน่อยเขาก็เลยเฮ็ดเอง ตอนนี้เขาเฮ็ดเองอยู่
ลงอีกเลยบ่กินเองที่บ่
ลงกรีดเองเฮ็ดเองผู้เดียวเลยโดโด
ก็ดีเลยนะ
ลุยเลยช่วงนี้
ยังนุ่มยังแน่นอยู่
พอไอ้นี่อยู่
จะมีอย่าง
ยังหาเมียยังบ่ทันได้
แม
ก็มีเมียแล้วเขา
่
อืม
ก็บ่เฮ็ดเองดอก
<laughs>